โปรแกรมจิต เซตจิตสร้างเงินล้าน นี่เป็นโปรแกรมจิตในการเซตเป้าหมาย คุณจะไม่นั่งสงบแล้วก็ทำโปรแกรมจิต แต่ว่าคุณจะยืนขึ้นแล้วก็ขยับร่างกาย พร้อมกับจินตนาการตามคำพูดที่โอป้าจะนำทางคุณนะครับ โปรแกรมจิตตัวนี้จะช่วยไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกของคุณ ให้ขับเคลื่อนทรัพยากรภายในตัวคุณ ให้ขับเคลื่อนแรงบันดาลใจในตัวคุณ รวมถึงปลดปล่อยศักยภาพในหัวของคุณ ยืนขึ้นและเตรียมร่างกายของคุณให้พร้อมก่อน จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ หายใจออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก เอามือยกขึ้นมาแล้วบอกคำว่า yes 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 เตรียมตัวให้พร้อม ให้คุณสลัดมือแล้วเคลื่อนไหวร่างกาย รู้สึกระยิบระยับไปทั่วร่างกายของคุณ ให้คุณรู้สึกมีชีวิต ให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ให้คุณขยับร่างกายอยู่กับที่ ให้รู้สึกถึง movement และพลังงานต่างๆ รู้สึกถึงพลังงานนั้นในร่างกายของคุณ โอเค ยอดเยี่ยม ให้คุณรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณทุกอย่างที่คุณมีในตอนนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอีกครั้ง ขอบคุณที่ฉันมีลมหายใจ ขอบคุณ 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 ขอบคุณร่างกายของฉัน ขอบคุณสุขภาพของฉัน ขอบคุณอวัยวะของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณประสาทสัมผัสทั้งห้าที่ทำงานอยู่ ขอบคุณอวัยวะทุกชิ้นส่วนที่กำลังทำงานอยู่ในร่างกายของฉันอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณครอบครัวของฉันและทุกคนในครอบครัว ขอบคุณเสื้อที่ฉันได้สวมใส่ ขอบคุณอุปกรณ์การทำงานของฉัน ขอบคุณที่นอนของฉัน ขอบคุณอุปกรณ์เงินล้านของฉัน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเล็กๆน้อยๆที่ฉันมี ฉันรู้สึกขอบคุณสิ่งที่ฉันมี ฉันร่ำรวย ฉันมี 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 และฉันขอบคุณ ขอบคุณ การให้อภัย โฟกัสที่ตัวของคุณ โฟกัสที่ร่างกายตัวเอง แล้วบอกว่า ฉันอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจที่เคยทำร้ายตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจ อาการเจ็บป่วยทางร่างกายและจิตใจ ฉันเป็นสาเหตุของมัน ฉันรู้สึกรับผิดชอบ ฉันได้เรียนรู้แล้ว ฉันรู้สึกรับผิดชอบ ฉันให้อภัยตนเอง ฉันให้อภัยตนเอง ฉันรับผิดชอบ ฉันอาจจะตั้งใจทำร้ายตัวเองหรือไม่ตั้งใจ แต่ฉันรับผิดชอบ ฉันรักตัวฉัน ฉันรักตัวฉัน โฟกัสไปที่ปัญหาของคุณและพูดว่า ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ และคุณจะเริ่มจินตนาการถึงภาพ คนที่เขาอาจจะเคยทำร้ายจิตใจคุณ ให้นึกถึงหน้าพวกเขาขึ้นมา รู้สึกถึงปัญหาของพวกเขา เขาอาจจะตั้งใจและไม่ตั้งใจทำร้ายคุณ แต่วันนี้ คุณจะอนุญาตให้ตัวเองให้อภัยพวกเขา ส่งพลังความรักให้กับพวกเขา ให้อภัยอย่างแท้จริง เพื่อปลดปล่อยพันธนาการในจิตใจของคุณ ปลดปล่อยอารมณ์ของคุณ ให้อภัยพวกเขา เต็มใจให้อภัยพวกเขา รู้สึกให้อภัยพวกเขา และรู้สึกรับผิดชอบ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันให้อภัยตนเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น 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 เรื่องดีทำให้ฉันดีขึ้น เรื่องร้ายก็ทำให้ฉันดีขึ้น ฉันเป็นผู้มีปัญญา ฉันได้เรียนรู้แล้ว และคุณจะเห็นหน้าพวกเขา มีรอยยิ้มให้กับคุณ รู้สึกถึงความรัก เห็นหน้าพวกเขามีรอยยิ้มให้กับคุณ คุณได้ปลดปล่อย ความทุกข์ในใจออกไป นับจากนี้ คุณมีอิสรภาพทางความคิด คุณมีอิสรภาพทางอารมณ์ คุณมีอิสรภาพแล้ว คุณยอดเยี่ยม จากนั้นให้คุณโฟกัสไปที่ผลลัพธ์ของตัวเอง ร่ำรวยอีกครั้ง สำเร็จอีกครั้ง แข็งแกร่งอีกครั้ง สงบอีกครั้ง มีปัญญาอีกครั้ง และมากกว่าเดิม เห็นตัวเองในผลลัพธ์นั้น สงบ และแข็งแกร่ง และทรงพลัง และร่ำรวยที่สุด เห็นมันให้ชัดมากขึ้น เห็นตัวเองที่ทรงพลัง เห็นตัวเองที่ร่ำรวยมากขึ้น มีสติปัญญามากขึ้น ยอดเยี่ยม ใช่แล้ว คุณเห็นภาพตัวเองใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เฉลิมฉลองกับความสุขและความร่ำรวยทุกวัน โฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่ตัวเอง รู้สึกถึงความทรงพลังของตัวคุณที่สำเร็จแล้ว รู้สึกระยิบระยับไปทั้งร่างกายของคุณ รู้สึกถึงมัน ใช่แล้ว ยอดเยี่ยม โฟกัสที่ภาพเหล่านั้นที่คุณติดอยู่ในอดีต รู้สึกมีรอยยิ้มให้กับอดีตของคุณ รู้สึกมีรอยยิ้มให้กับคนเหล่านั้น และพูดว่า ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ คุณค่อยๆอมยิ้มออกมา ค่อยๆอมยิ้มออกมา รู้สึกสบายใจ รู้สึกดี รู้สึกเป็นอิสระ และเห็นหน้าพวกเขายิ้มด้วยเช่นเดียวกัน ยินยอมให้ใจของคุณวันนี้เป็นอิสระจากทุกสิ่ง คุณเป็นอิสระจากทุกสิ่ง คุณจะกลายเป็นตัวคุณอย่างแท้จริง คุณกลายเป็นตัวคุณอย่างแท้จริง อยู่กับปัจจุบัน เห็นพวกเขายิ้ม แล้วเห็นตัวคุณยิ้ม คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกดี เยี่ยมมาก และจากนั้นให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน จากนั้นให้พูดเป้าหมายของคุณออกมา เป้าหมายที่คุณต้องการในชีวิตตอนนี้คืออะไร พูดมันออกมา พูดมันอย่างน้อย3 ครั้ง เริ่ม ดีมาก เห็นเป้าหมายชีวิตของคุณตอนนี้ จินตนาการวิสัยทัศน์ของคุณออกมา มองไปทางขวามือบน ไปยังตำแหน่งสร้างภาพจินตนาการของคุณ มองเห็นภาพในจินตนาการ เห็นวิสัยทัศน์ของคุณ เห็นความต้องการของคุณ พูดมันออกมาอย่างน้อย3 ครั้ง เริ่ม มองเห็นภาพที่คุณต้องการจะเป็น เอาให้ชัดที่สุด คุณต้องการเป็นอะไร ชัดเจนกับมัน โฟกัสกับมัน เห็นมันเสร็จสิ้นแล้วในตอนนี้ เห็นการเฉลิมฉลองในผลลัพธ์นั้นแล้ว เห็นการเฉลิมฉลองในวิสัยทัศน์นั้นแล้ว เยี่ยมมาก คุณเห็นตัวเองสำเร็จในนั้น คุณเคลื่อนไหวอย่างนั้น คุณเคลื่อนไหวยังไง ในวันที่คุณสำเร็จ คุณทำอะไรอยู่ คุณอยู่กับใคร อยู่กับใครอีก คุณอยู่ที่ไหน อากาศเป็นยังไง มีใครอยู่ในความสำเร็จของคุณอีกบ้าง คุณไปที่ไหน คุณไปที่ไหนอีกที่คุณสำเร็จ คุณอยู่ที่ไหน คุณทำอะไร มองเห็นมันเป็นสีสัน มองเห็นมันเคลื่อนไหว เป็นดุจภาพยนตร์ ที่คุณเป็นตัวเอกในภาพยนตร์เหล่านั้น คุณใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว คุณเป็นสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว เห็นมันเสร็จสิ้นในหัวของคุณ เยี่ยมมาก มองเห็น ได้ยิน และรู้สึก มันเป็นภาพยนตร์ของตัวคุณที่สำเร็จ คุณมองเห็นตัวเองเรียบร้อยแล้ว ในเหตุการณ์ที่คุณอยู่ในวิสัยทัศน์นี้ อยู่ในเป้าหมายนี้ คุณเห็นตัวเองอยู่ในความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างมันเสร็จสิ้นในหัวของคุณแล้ว มันเสร็จสิ้นแล้ว มันกลายเป็นคุณแล้ว คุณค่อยๆเอื้อมมือไปสัมผัสมัน ค่อยๆเอื้อมมือออกไป สัมผัสภาพยนตร์นั้นต่อหน้าคุณ แล้วผลักมันไป เข้าไปอยู่ในวิสัยทัศน์นั้น เข้าไปอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนั้น อยู่ตรงนั้นในความเป็นจริง มองเห็นมันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจริง มีการเคลื่อนไหวจริง รู้สึกถึงอากาศตรงนั้น รู้สึกถึงสถานที่ตรงนั้น รู้สึกว่าคุณอยู่ในนั้นแล้ว มองเห็นสภาพแวดล้อมฝั่งขวา มองเห็นสภาพแวดล้อมฝั่งซ้าย ทุกคนจ้องมองคุณอยู่ คุณคือคนที่สำเร็จแล้วในสภาพแวดล้อมนั้น มันเสร็จสิ้นแล้ว เห็นตัวเองอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้น อาจจะเป็นที่บ้าน ที่ทำงาน สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ มันคือที่ไหน ให้พูดมันออกมา คุณแต่งกายแบบไหน ชาญฉลาดแบบไหน ทรงพลังแบบไหน รู้สึกแบบนั้น คุณหุ่น smart มากขึ้น แข็งแรงมากขึ้น และเป็นคนที่มีความสุขและร่ำรวย และคุณจะก้าวเข้าไปยังวิสัยทัศน์นั้นอีกครั้งหนึ่ง ก้าวไปข้างหน้า 1 2 ก้าวไปข้างหน้า ก้าวเข้าไป เป็นคนที่คุณอยากจะเห็นตัวเองเป็น รู้สึกถึงร่างกาย สติปัญญา ความแข็งแกร่ง และความสงบสุขในจิตใจ เห็นตัวเองเป็นคนที่รู้มากขึ้น มีปัญญามากขึ้น ตระหนักรู้มากขึ้น ว่าอะไรคืออะไร คุณแค่รู้สึกเก่ง รู้สึกยิ่งใหญ่ รู้สึกเรียนรู้ คุณตระหนักรู้มากขึ้น คุณรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ ในสิ่งที่คุณกำลังทำให้กับโลกใบนี้ รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของคุณ คุณเห็นอะไรในจินตนาการคุณ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร อยู่ในที่ที่พิเศษสำหรับคุณ เพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นเจ้าของเป้าหมายและวิสัยทัศน์นี้แล้ว สัมผัสถึงบางอย่างในนั้น รู้สึกถึงบางอย่างในนั้น เคลื่อนไหวบางอย่างในนั้น สัมผัสคนในนั้น โอบกอดคนในนั้น คนที่อยู่ข้างคุณในวันที่คุณสำเร็จแล้ว คุณพูดอะไรบางอย่างกับพวกเขา คุณกำลังพูดอะไร พูดอะไรอีก พูดอะไรอีก และเขากำลังพูดอะไรกับคุณ เขาพูดว่าอะไร ชีวิตของคุณมันกำลังพัฒนาและเติบโตยังไง ที่มันส่งผลกระทบให้กับคนรอบข้างและเป็นประโยชน์กับเขา เป็นประโยชน์ต่อโลก คุณรู้สึกยังไงเมื่อคุณทำสำเร็จแล้ว และนี่มันคือตัวคุณ มันคือตัวคุณ คุณสำเร็จแล้ว คุณรู้สึกยังไง มันคือตัวคุณ อนุญาตให้ความรู้สึกนี้เข้าไปทั่วร่างกายของคุณ ทั่วอวัยวะของคุณ ทั่วเซลล์ประสาทของคุณ รู้สึกระยิบระยับไปทั้งร่างกาย รู้สึกทรงพลัง รู้สึกเป็นมันเรียบร้อยแล้ว คุณทำมันจบแล้ว คุณเฉลิมฉลองเรียบร้อยแล้ว คุณเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้ว คุณเฉลิมฉลองกับคนที่คุณรัก มันคือคุณ มันคือคุณ คุณเฉลิมฉลองกับวิสัยทัศน์และเป้าหมายของคุณ คุณสร้างมันขึ้นมาเอง คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว คุณมีทุกทรัพยากรในร่างกายคุณอยู่แล้ว ทุกวันคุณทำงานกับผู้คน พวกเขารักคุณ คุณเป็นที่รักของพวกเขา คุณเป็นที่รักของพวกเขา และคุณก็รักเขา คุณทำงานมากกว่าตัวคุณ มากกว่าเงิน คุณยิ่งใหญ่มากกว่าทุกสิ่ง คุณไปเหนือกว่าตัวเอง คุณไปเหนือกว่าเงิน คุณคือพลังไร้ขีดจำกัด และมันคือคุณ มันคือคุณ เป็นเพราะสิ่งที่คุณคิดและทำ พวกเขาจะมีรอยยิ้มและความสุข คุณกำลังเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ด้วยสิ่งที่คุณทำอยู่ และพวกเขาก็ช่วยเหลือคนต่อไป คุณกำลังเป็นต้นแบบที่ดีของโลกใบนี้ คุณเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คุณยอดเยี่ยม คุณร่ำรวย คุณประสบความสำเร็จ คุณมีความสุข คุณมีสุขภาพที่ดี คุณมีความรักที่ดี คุณประสบความสำเร็จ คุณร่ำรวย คุณมีศักยภาพ และมันคือคุณ มันคือคุณ คุณอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จทุกวินาที มันคือคุณ มันคือคุณ คุณพร้อมแล้วสำหรับวันนี้ คุณพร้อมที่จะรับเงินพันล้านแล้ว คุณพร้อมแล้ว ทั้งความคิด ความเชื่อ จิตวิญญาณของคุณ การกระทำของคุณมันพร้อมแล้ว คุณคู่ควรกับเงินพันล้าน คุณพร้อมแล้ว คุณทรงพลังแล้ว คุณคู่ควรในสิ่งที่คุณคิด คุณคู่ควรในสิ่งที่คุณต้องการ คุณเสกสร้างเนรมิตชีวิตของคุณเอง คุณได้มันเรียบร้อยแล้ว คุณได้มันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ